อันนี้จะมาสอนวิธีการนำ ไอ ดี TapTap ที่เราซื้อมาเนี่ยมาผูกมัดกับข้อมูลจริงของเรานะคะ เพื่อทำให้เป็น ไอ ดี ถาวรสามารถเล่นได้ไปตลอดชีวิตเลย แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหาในอนาคต และไม่ต้องกลัวว่าจะเข้าเกมไม่ได้เข้า TapTap ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเรายืนยันกับข้อมูลของเราแล้วนะคะ เริ่มต้นนะคะให้เราเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แท็ปแท็ป ดอท ซี เอ็น เนาะ ดับเบิลยู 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 ดอท แท็ปแท็ป ดอท ซี เอ็น แนะนำว่าให้ทำในคอมพิวเตอร์นะคะจะง่ายกว่า แต่ถ้าใครทำใน iPad หรือมือถือเนี่ย ก็ให้ทำในเว็บ Google ใครที่ทำใน iPhone เนี่ยอย่าไปทำใน Safari นะ ไม่งั้นหน้าเว็บเราจะเปลี่ยนจากเว็บ TapTap จีนเนี่ยจะกลายเป็น TapTap อินเตอร์ไปเลย จะเป็น แท็บแท็บ ดอท ไอ โอ แทนแทน ซี เอ็น เนาะอ่ะหลังจากเข้ามาหน้าเว็บก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้มาที่ฝั่งขวาบนจะมีสัญลักษณ์กลมๆ เห็นไหมไอคอนกลมๆสีฟ้าขาวตรงนี้ค่ะ กดเข้ามาเลย ก็จะเป็นหน้าล็อกอินนะ ทีนี้ให้เรากดที่ตัวหนังสือสีฟ้ายาวๆนะคะ ข้างล่างตรงนี้ เพื่อล็อกอินแบบเมล ทีนี้ก็ใส่อีเมลที่ทุกคนได้รับไปตอนซื้อนะคะ ให้ใส่อีเมลอันนั้นเลยอ่ะหลังจากที่เราใส่เรียบร้อยเนี่ยก็กดติ๊กถูกตรงนี้นะคะ แล้วก็ยืนยันไปเลย ทีนี้จะมีเลข โอ ที พี เหมือนเดิม เหมือนตอนที่เราเข้าเกมเลย ทีนี้เนี่ยให้เราเข้าไปที่เว็บเดิมนะคะ เว็บที่เราเคยเข้าไปเปลี่ยน password นะอ่ะก็จะมีเลข โอ ที พี ส่งมานะ สองสามหนึ่งสี่หกแปด สองสามหนึ่งสี่หกแปด เรียบร้อยนะคะ เราก็จะล็อกอินเข้า TapTap ของเรามาได้แล้ว ทีนี้เนี่ยก็ให้กดตรงไอคอนรูปโปรไฟล์แล้วนะคะ ที่มุมขวาบนเนาะ กดเข้ามาเลย ทีนี้กดตรงคำว่า TapTap เนาะที่เป็นตัวหนังสือยาวๆบรรทัดที่สองเนี่ยกดเข้ามาเลย เพื่อเปลี่ยนข้อมูลของเรา ในนี้ก็จะเป็นข้อมูล TapTap ของเรานะคะ วันที่สมัคร แล้วก็เบอร์จีนที่ใช้สมัคร แล้วก็เลขบัตรประชาชนกับชื่อจีนของเรานะคะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปยุ่ง เพราะเราไม่สามารถเปลี่ยนได้อยู่แล้ว เพราะว่า ไอ ดี TapTap จีนเนี่ยมันต้องใช้เบอร์จีนกับเลขบัตรประชาชนจีนสมัครเนาะ แต่ว่าให้เรามาเปลี่ยนตรงสิ่งที่จะผูกมัดกับ ไอ ดี เราตรงนี้นะคะ ดูตรงนี้นะ อันบนเป็นเบอร์นะ เราไม่สามารถเปลี่ยนได้ ไม่ต้องไปยุ่งกับข้างบนที่เป็นเบอร์จีนนะคะ ส่วนอันที่สองนี่เป็นอีเมลที่เราใช้ล็อกอินเข้าเกมใช่ไหม เดี๋ยวตรงนี้เราจะลบออก แล้วเราจะเปลี่ยนเป็นข้อมูลของเราแทนก็คือสิ่งที่อยู่ด้านล่าง จะมี Wechat คิว คิว Google แล้วก็ Apple นะคะ อ่ะ Wechat ใครมี Wechat เนี่ยให้ผูกเอาไว้เลย ตรงนี้เราผูกเอาไว้แล้วเนาะ ใครที่ยังไม่ได้ผูกก็กดผูกเข้าไปได้ ใครที่มี Wechat นะ ให้กดผูก Wechat ของเราได้เลย โดยการกดตรงมุมนี้นะคะ ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาให้เราสแกน ให้เราเปิด Wechat แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลย อ่ะ สแกน Wechat เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ผูก Wechat เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อเรานะว่าเราได้ทำการผูก Wechat กับ TapTap อันนี้เรียบร้อยแล้ว ต่อมา คิว คิว นะคะ ใครที่มี คิว คิว ก็ผูกได้ ใครไม่มีก็ไม่ต้องผูกเนาะ อ่ะ ส่วนอันนี้ Google นะคะสำคัญสำหรับใครที่ใช้ Android นะคะ ให้ผูก Google ไปด้วยบัญชี Google ต่อไปเวลาที่ล็อกอิน TapTap เนี่ย ก็กดสัญลักษณ์ Google แล้วก็เข้า TapTap ได้เลย ไม่ต้องเข้าเว็บไปเอา โอ ที พี อะไรเมลเหมือนตอนที่ทำช่วงแรกเนาะ อ่ะว่าแล้วเราก็ลงชื่อเข้าใช้นะคะ ไอ ดี Google ของเรา ตอนนี้บัญชี Google ของเราก็ผูกมัดกับ ไอ ดี TapTap ที่เราใช้แล้วนะคะ อ่ะต่อมาสำหรับ Apple นะคะ ใครที่ใช้ iOS เนาะต้องผูกมัด Apple ไว้ด้วย อ่ะเราก็ดำเนินการต่อไปเลย ผูกมัด Apple เรียบร้อยนะคะ อ่ะตอนนี้เราก็ผูกมัดสามอย่างนะ มี Wechat แล้วก็ Google แล้วก็ Apple นะคะ ทีนี้เราจะมาลบอีเมล TapTap ที่เราซื้อมาออกเพื่อเราจะไม่เข้าไปรับ โอ ที พี ในนั้นแล้ว เราจะใช้ข้อมูลจริงของเราในการล็อกอินเข้าเกมนะคะ ดูที่อีเมล at taptap dot icu ของเรานะคะ แล้วกดยกเลิกการเชื่อมต่อด้านหลังตรงนี้กดเลย ให้เรายืนยันนะคะ อ่ะทีนี้เข้าเว็บที่เราเปลี่ยนรหัสผ่านเหมือนเดิม เข้าไปเอา โอ ที พี นะคะ อ่ะเขาก็ส่ง โอ ที พี มา สามหกสองสอง เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้อีเมลที่เราใช้ล็อกอินตอนแรกเห็นไหมหายไปแล้ว ก็จะเหลือแค่ข้อมูลจริงของเรากับเบอร์จีนที่ใช้ยืนยัน TapTap เรานะคะ ทีนี้เรามาลองล็อกอิน TapTap กันเลยดีกว่า เข้าไปที่แอป TapTap นะคะ อ่ะกดเข้าแอป TapTap มา อ่ะตรงนี้เรายังไม่ได้ล็อกอินนะ ก็กดมาที่มุมขวาล่างตรงนี้ อ่ะก็จะมีให้เราล็อกอินนะคะ กดเข้ามาเลย ก็จะมีให้ใส่เบอร์จีนเห็นไหม ซึ่งเราใส่ไม่ได้ ถึงเราจะมีเบอร์จีนผูกมัด แต่ถ้าเราใส่เบอร์จีนเราก็รับ โอ ที พี ไม่ได้ เพราะเบอร์นั้นไม่ใช่เบอร์เราเนาะ เราแค่เอาเบอร์เข้ามายืนยันให้ TapTap เราเฉยๆ อ่ะทีนี้ให้เรากดสัญลักษณ์มี Wechat มี คิว คิว มี Apple นะคะ แล้วก็มีเมล เมลตรงนี้เนี่ยใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเรายกเลิกการผูกบัญชีกับเมลอันนั้นไปแล้ว สัญลักษณ์เมลสีม่วงๆตรงนี้ใช้ไม่ได้นะคะ ก็จะมี Google กับ Apple นะคะ ใครที่ใช้ iPad เนี่ยก็จะเป็น Apple เนาะ อ่ะเราก็กดสัญลักษณ์ Apple เข้าไปเลย ฟึบ ดำเนินการต่อด้วยรหัส นี่นะคะเรียบร้อย เราก็ล็อกอินเข้า TapTap มาได้เลย แล้วก็ไม่ต้องใส่ โอ ที พี ยืนยันอะไรทั้งนั้นนะคะ แค่เรากดสัญลักษณ์ Apple หรือว่า Wechat หรือว่า คิว คิว ก็ได้ที่เราผูกเอาไว้กับ ไอ ดี เราเนาะ แค่นี้ก็ได้แล้ว แล้วก็สามารถเล่นเกมได้ปกติเลย โดยที่เราไม่ต้องเข้าเว็บไปรอรับ โอ ที พี ไปใช้เมลที่เราซื้อมาแล้วเนาะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการนำ ไอ ดี TapTap ที่เราซื้อมามาเปลี่ยนเป็น ไอ ดี ของเรานะคะ โดยการผูกข้อมูลจริงๆของเราเข้าไปนะ แล้วก็ลองไปทำตามกันดูเนาะ เพื่อจะได้มี ไอ ดี ของเราเองที่ใช้ถาวร แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะสูญหายหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเนาะ